ที่รักผมกลับมาแล้ว
คุมหัวแล้วสิ
กี้ คุณอยู่ไหนกี้
แล้วเดี๋ยวคุณวิ่งออกไปนะ
เฮ้ยแกเป็นใครวะเนี่ย
ตามคะขโมยค่ะขโมยมันขโมยของมีค่าฉันไปหมดเลยค่ะ
เดี๋ยวผมจัดการเอง หยุดนะเว้ย
แค่นี้ก็เรียบร้อย
โอ้ย หายไปไหนของมันวะ แม่งเอ้ย
เป็นไงบ้างรอดไหม
รอดสิระดับนี้แล้ว
ฉันบอกแล้วไอ้ตั้มเนี่ยมันซื่อบื้อจะตายใช้แผนเนี่ยรับรองมันจับไม่ได้หรอก
เห็นไหมผมบอกแล้วว่าเมียผมที่ฉลาดที่สุด
แค่นี้ก่อนนะไอ้ตั้มมันมาแล้ว
กล้าดีไงมาขโมยของบ้านเราวะ
เป็นยังไงบ้างคะจับมันได้ไหมคะ
จับไม่ได้สิกี้มันวิ่งโคตรไวเลย
โอ๊ยแล้วจะทำยังไงดีล่ะคะถ้าเกิดมันเข้ามาทำร้ายฉันอีกล่ะคะ
กี้ นี่เมื่อกี้คุณอยู่กับใครอะ
ก็อยู่คนเดียวไงคะจะอยู่กับใครล่ะคะ
เลิกเล่นละครได้แล้ว คุณลืมไปหรือเปล่าว่าเนี่ยบนโต๊ะเนี่ยมันมีแก้วไวน์อยู่สองใบ บอกมาว่าคุณดื่มกับใคร
ตามคะมันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดนะคะคือไอ้โจรนั่นน่ะมันบังคับให้ฉันเปิดไวน์แล้วก็บอกให้ฉันเนี่ยนั่งกินไวน์เป็นเพื่อนมันขู่ฉันนะคะถ้าฉันไม่ทำเนี่ยฉันก็โดนทำร้ายนะคะแล้วคุณเนี่ยยังจะมาหาเรื่องฉันอีก
นี่หมายความว่าคุณนั่งดื่มไวน์กับไอ้โจรนั่นเหรอ
ก็ใช่สิคะ ฉันเป็นผู้หญิงตัวคนเดียวนะคะถ้าเกิดฉันไม่ทำตามคำสั่งมันแล้วมันทำร้ายฉันขึ้นมาเนี่ยคุณจะไม่เสียใจเหรอคะ
อืม ก็จริงนะ ถ้ากี้ไม่ทำตามมันเนี่ย กี้อาจจะโดนมันทำลายได้ พี่ขอโทษนะกี้ที่พี่ไม่เชื่อกี้อะ
กี้ไม่คุยกับพี่แล้วกี้ไปอาบน้ำดีกว่า
คุณตั้มคะ ตกลงคุณตั้มจัดการยังไงกับชู้เหรอคะ
เธอว่าอะไรนะ ชู้ที่ไหน
อ้าว ก็คนที่วิ่งสวนกับคุณไงคะคุณตั้มนั่นแหละค่ะชู้
เธอเข้าใจผิดแล้วนั่นมันโจร นี่ดูสิ มันยังบังคับให้กี้นั่งดื่มไวน์กับมันอีกแถมมันยังขโมยเงินกับของมีค่ากี้ไปด้วยนะ
โอ้ยคุณตั้มนั่นไม่ใช่โจร นั่นชู้ของเมียคุณต่างหาก
โกหก แกพูดอะไรของแก อยากให้ผัวเมียเขาทะเลาะกันเลยไง
ฉันพูดความจริงนะคะคุณตั้ม ไอ้ผู้ชายคนนั้นอ่ะมันไม่ได้มาครั้งแรกค่ะ ฉันเห็นมันมาหลายครั้งแล้ว มีวันนี้แหละค่ะที่คุณตั้มกลับเร็ว ฉันคิดว่าคุณตั้มจะจัดการกับชู้ได้ซะอีก
ตั้มคะ คุณดูสิคะ นางคนใช้เนี่ย มันจ้องแต่จะหาเรื่องกี้อยู่เป็นประจำเลยอะค่ะ กี้ทนไม่ไหวแล้วนะคะ สงสัยมันจะแอบชอบคุณนะคะ มันก็เลยหาเรื่องแต่กี้อะ
คุณอย่ามาตอแหล คุณนั่นแหละค่ะที่มีชู้
พอได้แล้ว นี่ถ้าเธอยังอยากทำงานกับฉันอยู่นะเธอก็หุบปากซะ แล้วก็อย่าแสดงกิริยาแบบนี้อีก
แต่ว่า
กลับไปทำงานของเธอซะ หรือจะให้ฉันไล่เธอออกวันนี้ ไป
ตั้มคะ ฉันน่ะรักคุณคนเดียวนะคะ อย่าไปเชื่อคำพูดของนางคนใช้เลยนะคะ
ผมเชื่อคุณคนเดียวอยู่แล้วกี้
เบ มาช่วยแม่ถือของหน่อยลูก อ่ะคุณตั้ม
เมื่อกี้แม่เรียกใครนะครับ
วันนี้ทำไมคุณตั้มกลับมาเร็วจังคะ
ผมถามว่าเมื่อกี้คุณแม่เรียกชื่อใครครับ
เรียกชื่อกี้ไง
แต่ผมได้ยินว่าเบ
เอออะไรกันลูกก็แม่กำลังจะไอไง <coughs> เบเอยแบบนี้ไง ว่าแต่คุณตั้มเถอะวันนี้ทำไมหน้าซีดจังเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
คงเหนื่อยจากที่ทำงานบ้างครับ กลับมาวันนี้ก็เจอแต่เรื่องอะไรไม่รู้
งั้นคุณรีบไปอาบน้ำเถอะนะคะ เดี๋ยวฉันเตรียมอาหารไว้แล้วเดี๋ยวเราค่อยมากินกันค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวฉันไปส่งนะคะ แม่เกือบไปแล้วไหมล่ะ
แม่ไม่รู้นี่ว่าตั้มเขาจะกลับมาเร็วอะ
หนูเองก็เกือบตาย เกือบโดนจับได้ว่ามีชู้ แม่รู้ไหมอีนางขี้ข้านั่นน่ะมันไปฟ้องตั้มว่าหนูมีชู้อะ
อะไรนะ
แม่รีบไปจัดการมาเลยเดี๋ยวหนูไปดูตั้มก่อน
โอ๊ยโอ๊ยปล่อยหนูปล่อย
ได้ข่าวว่าแกเอาเรื่องไปฟ้องเจ้านายกันเหรอทำแบบนี้ นี่ นี่
ใช่ ฉันเป็นคนบอกความจริงกับคุณตั้ม
แกคิดสินะว่าแกไปบอกความจริงกับเจ้านายของแกแล้วเจ้านายของแกจะขึ้นเงินเดือนให้งั้นสิ ฉันจะบอกให้นะว่าเจ้านายของแกน่ะรักลูกสาวหลงลูกสาวฉันจะตายไป แกไม่โดนไล่ออกก็บุญหัวแล้วจำไว้เป็นแค่ขี้ข้าอย่าสะเอะเรื่องเจ้านาย ครั้งเนี้ยฉันสั่งสอนแกแค่นี้พอแต่ถ้ามีข่าวหน้าอีกแกจะโดนมากกว่านี้จำเอาไว้
อีนางแม่มดใจร้ายเลวทั้งแม่ทั้งลูก ฉันจะต้องเอาคืนแกให้ได้คอยดู
แกสองคนเนี่ยไม่กลัวอะไรซะเลยนะเพิ่งจะมีเรื่องไปแท้ๆ
แล้วมันโดนจับได้ไหมล่ะแม่ แม่อย่ามัวแต่พูดมากเลยจะไปไหนก็ไปเถอะ
เออไม่ต้องมาไล่ฉันหรอกเชิญแกสองคนน่ะตามสบายเลย คุณตั้ม คุณตั้มวันนี้ไม่ไปทำงานเหรอคะ กลับมาทำไมคะ
ผมแวะเอาของมาให้กี้นะครับ
โอ้โห สร้อยมุก
พอดีผมเคยได้ยินว่ากี้เขาอยากได้นะครับ ก็เลยซื้อมาปลอบขวัญเขาหน่อย
คุณตั้มในใจดีที่สุดเลยนะคะวาสนาของนางกี้มันคุณตั้มจะเข้าไปแล้วเหรอคะ คุณตั้มจะเอาของขวัญไปให้นางกี้เหรอคะ
แม่หลีกทางหน่อยครับ ผมจะเข้าไปหากี้ครับ
เดี๋ยวคุณออกไปนะ
<laughs> แกอย่าคิดจะหนีเลยแกหนีไม่พ้นหรอก
อีนางขี้ค่ะเปิดเดี๋ยวนี้เลยนะเว้ย
ไม่เปิดเว้ย
เอางี้นะเรามาตกลงกันเมื่อกี้แม่ฉันบอกว่าผัวฉันเนี่ยจะเอาสร้อยมุกมาให้ฉันให้แกเลยแลกกับการเปิดประตูให้ฉัน
แกจะให้ฉันจริงนะ
เออจริงแลกกับการที่แกเปิดประตูให้ฉันเดี๋ยวนี้เลย
พูดแล้วอย่าคืนคำนะ
เออน่ะเบรกมันไปแล้ว อะไรของแกอีกอะ
ถ้าคุณตั้มเห็นทางหน้าต่างจะเห็นชู้ของคุณนะคะ
แกก็ให้คุณตั้มเนี่ยหันหลังทางหน้าต่างสิเฮ้ยไปได้ละแล้วแกจะได้สร้อยมุก
ได้ค่ะได้ค่ะ กลับมาแล้วเหรอคะคุณตั้ม
ใช่ ทำอะไรเบล
ดูเอาเองสิคะ นั่นแหละค่ะชู้ของคุณกี้
แกอีนางทรยศ
เชื่อฉันหรือยังล่ะคะว่าเมียคุณมีชู้
กี้ นี่คุณสวมเขาให้ผมเนี่ยคิดว่าผมเป็นควายได้ไง ถ้าผมให้คุณอยู่สบายๆแล้วคุณไม่ชอบเนี่ยงั้นเราก็เลิกกัน แล้วคุณก็ไปอยู่กับชู้ยาจกของคุณซะ แล้วของที่ผมซื้อให้คุณทั้งหมดเนี่ยผมจะยึดไว้เอง
คุณตั้มใจเย็นๆก่อนนะคะ
แม่ก็เหมือนกัน แก่จนหัวงอกแล้ว แทนที่จะสอนลูกดีๆเนี่ยกลับส่งเสริมลูกในทางที่ผิดเนี่ย ไป ออกไปจากบ้านผมทั้งคู่เลย ไป ขอบใจเธอมากนะเบล
ไม่เป็นไรค่ะคุณตั้ม ฉันแค้นแม่ลูกคู่เนี้ยมานานแล้ว มันกดขี่อย่างกับฉันไม่ใช่คน ทีนี้ฉันก็ได้แก้แค้นสมใจแล้วค่ะ <laughs> นี่แหละที่เขาเรียกว่าหัวเราะทีหลังดังกว่า
หนู หนูหิวเหรอ อ่ะ พี่ให้
พี่ให้หนูแล้วพี่จะกินอะไรล่ะคะ
ไม่เป็นไรหรอก กระเพาะพี่เล็กอะอดได้อยู่แล้ว แต่หนูเนี่ยยังเป็นเด็กไม่ควรอดนะ อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
งั้นพี่ไปเก็บขวดต่อแล้วนะ
เอาวะ
ทำบุญทำทานหน่อยจ้า ทำบุญทำทานหน่อยจ้า ทำบุญทำทานจ้า ทำบุญทำทานหน่อยนะจ้า ขอบคุณจ้า
เอาวะ อย่างน้อยอ่ะก็ได้มาหมี่หนึ่งถ้วย เอ้า น้อง เจอกันอีกแล้วเนี่ย นี่จะไปไหนอะ
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าหนูจะไปไหน
โธ่ นี่ยังหิวอยู่หรือเปล่า กินบะหมี่กับพี่ไหม
ไม่เป็นไรค่ะ หนูแย่งข้าวเหนียวหมูปิ้งพี่กินแล้ว หนูไม่อยากจะแย่งบะหมี่พี่กินอีก
แย่งที่ไหนล่ะ พี่เต็มใจให้ อะ แบ่งกันกินก็ได้ กินเยอะๆ
หนูขอบคุณพี่มากๆเลยนะคะ ที่ใจดีกับหนู หนูไม่มีอะไรจะตอบแทนพี่นอกจากสิ่งนี้ค่ะ
นี่ มันเพชรนี่น้อง น้องไม่เอามาจากไหนอะ
พี่ไม่ต้องรู้หรอกค่ะ ว่าหนูไปเอาเพชรมาจากไหน พี่ลองเอาไปขายดูนะคะ หนูว่าน่าจะได้เงินเยอะอยู่ นี่เป็นสิ่งเดียวที่หนูตอบแทนพี่ได้ค่ะ
น้อง น้องไม่ต้องให้พี่ขนาดนี้ก็ได้นะ
พี่รับไว้เถอะนะคะ หนูอยากให้ อย่างนั้นหนูไปก่อนนะคะ
น้อง
นี่เธอ ถ้าจะมาขอทานแถวเนี้ย ออกไปเลยนะ
ฉันไม่ได้มาขอทานจ้ะ คือ ฉันเอาเพชรมาให้ตรวจอะจ้ะว่าเป็นเพชรจริงหรือเปล่า
เดี๋ยวนะ ขอทานอย่างเธอเนี่ยนะ ไปเอาเพชรมาจากไหน
มีคนให้ฉันมาจ้ะ ช่วยตรวจให้หน่อยนะจ๊ะ
เฮ้ย นี่มัน เธอไปเอาเพชรนี้มาจากไหน
อืมมีเด็กไร้บ้านผู้หญิงคนหนึ่งให้ฉันมาจ้ะ ทำไมเหรอจ๊ะ
ก็เพชรนี่ มันเป็นสร้อยเพชรของตระกูลมหาเศรษฐีที่สั่งทำพิเศษ มีเส้นเดียวในโลก แล้วตอนนี้ลูกสาวของมหาเศรษฐีคนนั้นก็หายตัวไป มหาเศรษฐีคนนั้นกำลังตามหาอยู่ แต่ยังหาไม่เจอ
อะไรนะ จะบอกนะว่าเด็กคนนั้นคือ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ขอเรียนสายคุณอุ้ยหน่อยค่ะ นี่ค่ะคุณอุ้ย
เฮ้ย ใช่จริงด้วยอ่ะ
สร้อยเพชรเนี้ย ขอทานคนนี้เป็นคนนำสร้อยเพชรมาให้ฉันค่ะ
เออคุณเป็นใครเหรอคะ
นี่คือคุณอุ้ย เศรษฐีเจ้าของสร้อยเพชรที่ฉันบอก
คุณครับ คุณได้สร้อยเพชรนี้มาจากไหนเหรอครับ
เออพอดีว่ามีเด็กยากไร้คนหนึ่งอะค่ะ แกหิว ฉันก็เลยแบ่งอาหารให้แกกิน แกก็เลยตอบแทนฉันด้วยสร้อยเส้นนี้ค่ะ
คุณเจอเด็กคนนั้นที่ไหนเหรอครับ คุณช่วยพาผมไปหาเด็กคนนั้นหน่อยได้ไหมครับ ผมคิดว่าเด็กคนนั้นน่ะน่าจะเป็นลูกของผมอ่ะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวฉันพาไปนะคะ
ได้ครับ
ทางนี้ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
ทางนี้ค่ะทางนี้
ทอฝันทอฝันลูกพ่อ
คุณพ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวทอฝัน ทอฝัน เป็นไงบ้างลูก ลูกรู้ไหม ว่าพ่อเป็นห่วงลูกแทบแย่เลยนะ ทอฝัน อย่าทำแบบนี้เลยนะลูก กลับบ้านเราเถอะนะ
ไม่
ทอฝัน เลิกโกรธพ่อสักทีเถอะนะลูก
ไม่อ่ะ พ่อแต่งงานกับผู้หญิงคนอื่น พ่อไม่รักแม่แล้ว
ทอฝัน ฟังพ่ออธิบายก่อนได้ไหมลูก
ไม่ หนูไม่ฟัง ปล่อยหนู หนูจะไปตามทางของหนู
เดี๋ยวนะทอฝัน เอางี้นะลูก ลูกให้โอกาสพ่ออธิบายก่อนได้ไหม และหลังจากนี้อ่ะ ลูกจะไปอ่ะพ่อจะไม่ห้ามลูกอีกเลย
ก็ได้ค่ะ
ไม่ใช่ว่าพ่อไม่รักแม่ของลูกหรอกนะแต่เราสองคนน่ะรู้ดี ว่าแม่ของลูกอ่ะ ได้จากเราไปแล้ว พ่อแต่งงานใหม่แล้ว ผู้หญิงคนนี้รักพ่อ แม่ใหม่ของลูกเขาเป็นคนดีนะ ถ้าลูกเปิดใจอ่ะลูกจะรู้
แล้ว พ่อรู้เหรอคะว่าแม่ใหม่เป็นคนดี
เพราะเขาอ่ะ คอยอยู่เคียงข้างพ่อ และช่วยเหลือพ่อเสมอมาตอนที่ธุรกิจของพ่อมีปัญหา เขาก็ยื่นมือเข้ามาช่วย แล้วเขาก็บอกว่า ไม่รังเกียจพ่อที่มีลูกแล้ว เขาอ่ะ เต็มใจที่จะรักพ่อ และก็รักทอฝันเหมือนลูกแท้ๆเพราะแบบนี้ไง พ่อถึงแต่งงานกับเขาอ่ะ
แล้ว เขาจะรักหนูเหมือนลูกจริงๆเหรอคะ
ถ้าลูกอยากรู้อ่ะ ลูกต้องลองเปิดใจ และให้โอกาสเขาแสดงให้ลูกเห็นนะทอฝัน
ก็ได้ค่ะ
จริงเหรอทอฝันขอบใจมากลูกที่เข้าใจพ่ออ่ะ
แต่ก่อนกลับ พ่อช่วยทำอะไรให้หนูหน่อยได้ไหมคะ
เอ่อ ทอฝันให้พ่อช่วยอะไรเหรอลูก
ตอนที่หนูหนีออกจากบ้านนะไม่มีใครช่วยหนูเลย นอกจากพี่ผู้หญิงคนนี้ เขาให้อาหารหนูประทังความหิว หนูอยากตอบแทนพี่เขาอะค่ะ พ่อช่วยให้รางวัลพี่เขาหน่อยได้ไหมคะ
ได้สิลูก ขอบคุณคุณมากเลยนะครับ ที่ช่วยเหลือแกตอนที่แกลำบากอะ ผมขอเชิญคุณไปที่บ้านผมหน่อยได้ไหมครับ
เออ
นะคะพี่
เออ ก็ก็ได้ค่ะ
นี่นะครับ ทานให้เต็มที่เลยนะครับ ถ้าคุณไม่อิ่มเนี่ยคุณบอกผม เดี๋ยวผมให้แม่บ้านทำเพิ่ม
โห แค่เนี้ยมันก็เยอะมากแล้วค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
แค่นี้ยังน้อยไปครับ สำหรับที่คุณเนี่ยช่วยลูกสาวของผม นี่ครับ ถือว่าเป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากผม
เออ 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 แต่นี่มันสร้อยประจำตระกูลคุณนะคะ ไม่ต้องให้ฉันก็ได้ค่ะ คือแค่คุณเลี้ยงข้าวฉันอะฉันก็ขอบคุณมากแล้วอะ
เพชรเนี่ย มันเทียบไม่ได้กับการที่ผมได้ลูกสาวของผมกลับคืนมาหรอกนะครับ ลูกสาวของผมเนี่ย มีค่ากับผมมากที่สุด ต่อให้ผมอ่ะ ต้องแลกกับทรัพย์สินทั้งหมดที่ผมมีอ่ะผมก็ยอมครับ
แต่ว่านี่มันมากไปสำหรับฉันจริงๆนะคะ
มันไม่มีอะไรมากไปหรอกนะครับ อีกอย่างลูกสาวของผมเนี่ยก็ให้สร้อยเพชรคุณไปตั้งแต่แรกแล้วอ่ะ เพราะฉะนั้น คุณรับไปเถอะนะครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากจริงๆค่ะ
พี่เป็นคนดี พี่สมควรได้รับสิ่งดีๆนะคะ
มาครับ กินกันเลยครับ